สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่ก็จะมาขายของนะคะ กับเพลงรักของเธอสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลนะคะ ก็จะใกล้แสดงแล้วค่ะวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ ใครยังไม่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวจะพลาดนะคะ เพราะเหลือที่อีกแค่กระจิ๊ดเดียวเองนะคะ เพราะว่าเล่นแค่ สิบเอ็ด รอบเองค่ะ ใครพลาดแล้วเสียใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอซื้อบัตรเนี่ยจะได้อันนี้เป็นเป็นบัตรที่ระลึกนะคะ มีรูปด้วยด้านหลังก็มีอีกนะคะ แต่ว่าด้านหลังไม่ใช่พวกหนูพวกหนูเลยชูด้านนี้ว่ามีพวกหนูนะคะ รูปนี้ก็มีสองด้านนะคะ สวยงามมากค่ะ ได้เก็บไปที่ระลึกแล้วก็ได้บัตรเข้าไปดูด้วยนะคะบัตรก็มีหลายราคามากนะคะ แล้วแต่ศรัทธาค่ะ ซื้อมาดูกันเยอะๆเลยนะคะ ใครอยากดูแค่รอบเดียวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะว่านางเอกเขาจะเขาจะเลือกไม่เขาจะเลือกไม่ตรงทุกรอบนะคะกับพระเอก ใครอยากเห็นพระเอกสองคนที่แบบว่าลงเอยกัน เฮ้ยพระเอกลงเอยกันไม่ได้ดิ รอบนึงพี่โบอาจจะเลือกพี่ฝุ่น รอบนึงพี่โบอาจจะเลือกพี่รอนอ่าถ้าอยากเห็นทั้งสอง feel ต้องมาดูสองครั้งขึ้นไปนะคะ ต้องมาดูกันทุกๆรอบเลยนะคะ โอเคนะคะ อย่าลืมนะคะสุนทราภรณ์เดอะมิวสิคัลค่ะ
แล้ว แล้วพิมเลือกใครล่ะคะ
อ่ะฮะ บิมก็พิมพ์อยู่กับนนท์ทุกรอบ เพราะไม่มีตัวเลือกไง ค่ะ อย่าลืมมันนะคะ